พี่น้องเขาหยอกกัน นู่น พี่น้องเขามาเล่นกัน มูทู่ กับพี่ออนิว เบาเบาเบาพี่เบา เล่นน้องเบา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  เบาเบา เบาเบาน้องยอมแล้ว น้องยอมแล้ว เล่นเบาๆเล่นเบาๆ นั่น นั่น เบาเบา ออนิว น้องยอมแล้วเห็นไหมเนี่ย ดูหน้าเลยนะ ซีดหมดแล้วนะ โอ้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  นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะหยอกเขาหยอกเขา หยอกมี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 หยอก มีหยอกมีหยอกนั่นน่ะกัดหางกัดไข่เออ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  เบาเบา โอ้โหโอ้โห อือหือ มูทู่นานพากันเล่นน้ำแล้ว เปียก นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อ้าวนั่นนั่น นั่น มีหยอกมีหยอกมีหยอกไปไหนไปไหนไปไหนมูทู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 อาจารย์เอ ไปเล่นกับพี่ออนิวไป เล่นกับพี่ออนิวไปโอ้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  โอ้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  นั่นน่ะพี่ก็ชอบเด้อ เล่นกับพี่ออนิว นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ มูทู ไปเล่นกับพี่ออนิวดีกว่าปะ ทั่ว เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ไปเล่นกับพี่ออนิวดีกว่า ไป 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 ไปเล่นกับพี่ นั่นน่ะ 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 เล็กพริกขี้หนู เล็กพริกขี้หนู